วันแรงงานเพื่อแรงใจ วันแรงงานแห่งชาติตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงผู้ใช้แรงงาน และถือเป็นวันหยุดประจำปีที่เฉลิมฉลองไปทั่วโลก เพื่อเป็นการยกย่องและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของแรงงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งในคุณภาพความเป็นอยู่ ตลอดจนสิทธิอันชอบธรรมที่ผู้ใช้แรงงานสมควรจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างจริงจัง และแรงงานในประเทศไทยมีจำนวนมากกว่า สามสิบแปด ล้านคน ถือเป็นกำลังสำคัญที่ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในทุกภาคส่วน สวัสดิการต่างๆในไทย หนึ่ง สวัสดิการตามกฎหมาย ครอบคลุมถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่ทุกสถานประกอบกิจการควรจัดให้มี เช่น น้ำดื่มสะอาด ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ บริการปฐมพยาบาล และการจัดส่งลูกจ้างไปยังสถานพยาบาลเมื่อจำเป็น นอกจากนี้ยังรวมถึงการประกันสังคมที่ให้ความคุ้มครองในกรณีของการเจ็บป่วย การพิการ และการว่างงาน สอง สวัสดิการนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด หลายองค์กรในไทยได้มอบสวัสดิการเสริมเพื่อเพิ่มความพึงพอใจในการทำงานและช่วยเสริมสร้างความผูกพันของพนักงาน เช่น การจัดหอพัก รถรับส่ง เงินโบนัส ค่าครองชีพ และเบี้ยขยัน สวัสดิการเหล่านี้ช่วยให้พนักงานรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จากองค์กรที่พวกเขาทำงานอยู่ และก่อนจบคลิปขอฝากกำลังใจให้กับแรงงานทุกคน งานที่เราทำอยู่ไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือสิ่งที่บอกว่าเรานั้นคือใคร